สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้มาเรียนภาษาจีนกันแบบจริงจังอีกแล้วนะ <laughs> แต่ว่าก่อนที่จะไปเรียนกันจริงจังวันนี้ ก็จะมีบทความที่เป็นอะไรนะที่เป็นแรงบันดาลใจนะครับ ผมชอบคำว่าแรงบันดาลใจนะครับ บทความที่เป็นแรงบันดาลใจทำให้เกิดอยากนำเสนอบทเรียนนี้นะครับ บทเรียนนี้ก็คือเรื่องเกี่ยวกับ pronoun นะครับ ก็คือคำสรรพนามคำที่ใช้แทนว่าคุณท่านเขาเธออะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ เดี๋ยวก็มาฟังบทความกันก่อนเนาะว่ามีความน่าสนใจยังไงทำไมถึงอยากนำเสนอเรื่องราวเหล่านี้นะครับ
怎么从不见你说我爱你啊？
没说过吗？我记得我说过很多次啊。
那你说一次我听听。
爱你呀，
谁爱呀？
我呀。
อ่านะครับเห็นไหมครับเขาก็อ่าอันนี้ยังไม่จบนะอันนี้เป็นครึ่งหนึ่งนะครับเดี๋ยวมี part ต่ออีกอ่าเขาก็บอกว่าเฮ้ย怎么从不见你说我爱你呀อ่าเป็นคนนี้เขาก็ถามว่าเฮ้ยทำไมไม่เคยได้ยินเลยอ่ะว่าไม่เคยได้ยินคุณพูดว่าฉันรักคุณเลยนะครับ我爱你นะไม่เคยได้ยินเลยนะครับอ่าเสียงผู้หญิงนะฮะผมแทนว่าบีก็ตอบว่า没说过吗我记得我说过很多次啊ไม่เคยพูดเหรอฉันจำได้ว่าฉันพูดออกต้องหลายครั้งแล้วนะอ่าผู้ชายก็ถามต่อว่าผู้ชายก็พูดต่อนะครับว่านั่น你说一次我听听อ่างั้นพูดอีกทีสิฉันพูดทีให้ฉันฟังหน่อยอะไรเงี้ยผู้หญิงก็ตอบมาว่า爱你呀รักคุณนะนะครับผู้ชายก็ถามต่อว่า爱谁呀เอ้ย谁呀呀ใครรักกันน่ะผู้หญิงก็ตอบว่าว้าฉันไงอ่าก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไปฟังต่อกันนะครับเรื่องราวบทสนทนาระหว่างชายหญิงคู่นี้จะซึ้งประทับใจแกมเศร้าขนาดไหนนะครับ
爱谁？
你呀，
连起来。
我爱您。
干嘛你呢？你是不是真不爱我？
知道还问？
อ่ามาต่อกันนะครับนะผู้ชายก็ถามต่อว่าไอ้เฉยแล้วรักใครกันเหรอผู้หญิงก็ตอบว่าหนียะคุณไงผู้ชายก็พูดแบบอารมณ์เซ็งๆนะพูดต่อว่าเหลียนฉีไลอ่าพูดให้ติดกันหน่อยสิ ผู้หญิงก็ตอบว่า我爱您นะสังเกตนะครับเขาใช้คำว่า您นะไม่ใช่คำว่า你อ๋อฉันรักคุณนะครับหรือว่าวงเล็บว่าท่านคือแบบสุภาพขึ้นนะคำว่า您นะฮะ ผู้ชายก็อ่าสะกิดใจแล้วแล้วก็หันกลับมาถามว่า干嘛您呀你是不是真的不爱我ทำไมต้องใช้คำว่า您ด้วยล่ะทำไมต้องใช้คำว่าคุณหรือว่าคำว่าท่านด้วยล่ะ หรือว่าจริงๆแล้วคุณไม่ได้รักฉันเลย เสียงผู้หญิงก็ตอบมาแบบว่า เศร้าๆแต่แกมยังไงไม่รู้บอกไม่ถูกเหมือนกันนะอารมณ์บอกว่า เจ้าเต้าไหเว่น รู้แล้วก็ยังถามอีก โอ้จากนั้นก็เพลง background music ก็ขึ้นมาผม นะฮะเศร้ามากประมาณนี้นะครับ
知道还问。
说是我太过执着，所以沦为哀愁。活该我独自承受，独自寂寞，转身怀旧。
อ่านะครับก็ประมาณนี้นะครับก็จากบทความเนาะจากจากเรื่องราวที่ที่เป็นเรื่องราวแรงบันดาลใจ inspiration ก็คือ มีการถามกันว่าเอ๊ะ รักกันไหมนะครับซึ่งภาษาจีนเนี่ยมันจะมีการแยก คำกันระหว่างคำว่าคุณนะฮะคุณเธออะไรอย่างเงี้ยนะครับภาษาจีนก็จะแยกคำว่าหนีกับคำว่าหนินเนี่ยค่อนข้างชัดเจนนะครับ คำว่าหนีก็คือจะใช้กับว่าคุณอะไรเงี้ย เธออะไรที่เป็นแบบว่าคนสนิทสนิทกันเป็นสรรพนามบุรุษที่สองที่สนิทสนิทกันแต่ว่าแสดงความสุภาพมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าอย่างเป็นทางการก็จะใช้เป็นคำว่าหนินนะครับ ซึ่งจากบทความนี้นะครับก็เลยเอ้ยเรามาเรียนกันเรื่องสรรพนามดีกว่านะครับคำสรรพนามหรือ personal สรรพ personal pronoun เนี่ยภาษาจีนนะครับคำว่า pronoun ก็ใช้คำว่าใต้ฉือนะครับ เป็นคำแทนชื่อคนนะครับหรือว่าจะจำเพาะก็เป็นเหรินเชิงใต้ฉือนะครับ ซึ่งก็จะเหมือนกับที่เราเคยเรียน grammar ภาษาอังกฤษแหละมีแยกเป็นบุรุษที่หนึ่งบุรุษที่สองบุรุษที่สามนะครับแล้วก็แยกเป็นเอกพจน์เป็นพหูพจน์อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันนะครับไม่เยอะเลยนะท่องศัพท์ไม่เยอะวันนี้นะครับก็ เดี๋ยวมาดูกันทีละตัวกันนะครับ มาเริ่มต้นกันที่กลุ่มที่เป็น เอกพจน์นะหรือว่าเป็นคนคนเดียวนะครับก็อันแรกเลยก็คือแทนฉันนะครับก็คือใช้คำว่าวอ วอ คือฉันนะครับ จากนั้นบุรุษที่หนึ่งไปละบุรุษที่สองนะครับผู้ฟังนะครับจากผู้พูดเป็นผู้ฟังนะก็คือคำว่าคุณนะครับคำว่าคุณเนี่ยปกติก็จะใช้คำว่านี นี นีนะครับแปลว่าคุณนะครับเธอคุณนะครับใช้กับคนสนิทสนิทกันแล้วก็เป็นคำที่ใช้ อ่าเขาเรียกอะไรอ่ะแพร่หลายนะครับประโยค สนทนาเราจะใช้คำนี้เป็นหลักนะครับ จากนั้นบุรุษที่สองอย่างที่บอกภาษาจีนจะแบ่งแยกอย่างชัดเจนนะครับก็คือถ้า ต้องการเรียกผู้ที่อาวุโสกว่าหรือให้เกียรติหรือว่าจะแสดงความเคารพอย่างชัดเจนเนี่ยเราก็จะใช้คำว่าหนิน 您 นะครับ您แปลว่าคุณหรือท่านนะครับแสดงความสุภาพหรือความอาวุโสนะครับ จากนั้นนะครับบุรุษที่สามบุรุษที่สามเนี่ยภาษาจีนง่ายมากเลยนะครับเขาผู้หญิงเขาผู้ชายเขาที่เป็นมันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ออกเสียงเหมือนกันหมดเลยนะครับก็คือคำว่าทา ทา แล้วก็ทานะครับออกเสียงเดียวกันหมดเลยนะครับแต่ว่าสังเกตดูนะครับตัวเขียนจะไม่เหมือนกันนะครับก็แตกต่างกันที่ตัวเขียนเท่านั้นเองนะครับทาตัวแรกนะครับก็ ถ้าตัวด้านข้างเนี่ยภาษาจีนเขาจะเรียกว่าตานเหรินผางนะครับเดี๋ยววันหลังก็จะเอาเรื่องเปียนผางมาฝากกันเนาะแต่วันนี้ยังไม่พูดถึงกันนะ ก็คือถ้าเป็นตานเหรินผางอยู่ข้างหน้าเนี่ยคำว่าทาตัวนี้จะหมายถึงเขาผู้ชายนะครับ จากนั้นคำว่าทาตัวที่สองนะครับจะมีหนี่จื้อผางนะครับคำว่าหนี่เนี่ยก็คือไอตัวอักษรที่อยู่ด้านข้างๆเนี่ย จะใช้เกี่ยวข้องกับ ผู้หญิงนะครับเพราะฉะนั้นทาตัวที่สองเนี่ยก็หมายถึงเขาผู้หญิงนะครับ จากนั้นทาตัวที่สามอันนี้เขียนไม่เหมือนชาวบ้านละนะครับต่างไปเลยนะครับทาทาตัวที่สามตัวนี้หมายถึงมั่นนะครับเป็นอิฐนะครับก็คือเป็นใช้สำหรับสัตว์หรือสิ่งของนะครับก็เทียบเคียงง่ายๆเลยนะเหมือนภาษาอังกฤษที่เราคุ้นเคยนะ 我ก็คือ I นะครับฉัน 你คือ you นะครับที่แปลว่าคุณหรือถ้าจะแสดงความสุภาพก็ใช้คำว่า您นะครับ จากนั้นทาตัวแรกก็เป็น he นะครับเขาผู้ชายนะครับ ทาตัวที่สองก็คือ she นะครับเขาผู้หญิงแล้วก็ทาตัวที่สามก็คือ it ที่แปลว่ามันนะครับสำหรับเอกพจน์ก็มีเท่านี้เลยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกตัวนะครับท่องจำไว้นะ อ่ะครับมาต่อกันที่ในกลุ่มที่เป็นพหูพจน์นะครับกลุ่มที่มีหลายๆคนนะครับอ่ะเริ่มต้นที่บุรุษที่หนึ่งนะครับผู้พูดถ้าเป็นพวกเรานะพวกเราจะใช้คำว่าอะไร ภาษาจีนง่ายมากเลยนะครับก็ใช้คำว่าวอเหมินนะครับวอเหมิน วอเหมินแปลว่าพวกเรานะครับก็คือเอาคำว่าวอที่แปลว่าฉันเนี่ยมาบวกกับคำว่าเหมือนนะครับเหมือนนะครับ ก็จะกลายเป็นพหูพจน์ก็จะหมายถึงพวกเราหลายๆคนนะครับซึ่งการเอาคำว่าเหมือนมาต่อท้ายเนี่ยใช้ได้กับ ทุกคำเลยนะครับอย่างที่เห็นในสไลด์เลยนะอ่ะเพราะฉะนั้นนะดูบุรุษที่สองนะครับผู้ฟัง นี่จากคำว่านี่ที่แปลว่าคุณท่านอ่ะพวกคุณพวกเธอนะครับก็จะใช้เป็น นี่เหมือน นี่เหมือน นี่เหมือนนะครับพวกคุณพวกเธอนะครับเป็นผู้ฟังนะ สังเกตว่าจะไม่ใช้จะไม่มีหนินเมินอยู่ในนี้นะ แต่ว่าจริงๆเขาก็มีใช้กันไหมไม่แน่ใจ แต่ว่าภาษาพูดเราไม่ค่อยเจอนะครับ ก็ท่องจำนี่เหมือนไปอย่างเดียวก็แล้วกันง่ายดีนะครับทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้น <laughs> นะครับ จากนั้นบุรุษที่สามถ้าเป็นพวกเขาผู้ชายล่ะนะครับ พวกเขาผู้ชายนะครับ ก็จะเป็น ทาเหมิน ทาเหมิน ทาเหมินนะครับ แต่จริงๆเนี่ยเห็นไหมครับในสไลด์ผมจะวงเล็บว่าชายหรือชายหญิง นั่นก็หมายความว่าถ้าเกิดในกลุ่ม คนบุคคลที่สามที่เราพูดถึงเนี่ยมีทั้งผู้หญิงผู้ชายอยู่ด้วยกันเนี่ย เราก็จะใช้ทาเหมือนที่เป็นผู้ชายเป็นหลักนะครับเนาะอันอันนี้ก็หลักการเดียวกับภาษาอังกฤษนะครับ แต่ถ้าเป็นผู้หญิงล้วนนะ อันนี้ก็จะแยกชัดเจนก็เป็นทาเหมือนเหมือนกันนะครับ ออกเสียงเหมือนกันเลยทาเหมือนทาเหมือน แต่เวลาเขียนเราจะใช้ตัวทาที่เป็นผู้หญิงนะครับ แล้วก็ทาเหมือน แต่ก็คืออย่างที่บอกที่เน้นกันนะครับ ทาเหมือนถ้าใช้ตัวผู้หญิงนำหน้านี่หมายถึงว่ากลุ่มบุคคลเหล่านั้นจะต้องเป็นผู้หญิงล้วนนะครับ ผู้หญิงทั้งหมด แต่ถ้ามีผู้ชายด้วยจะใช้ทาเหมือนที่เป็นผู้ชายนะ อ่าจากนั้นทาเหมือนอีกอันนึงนะครับก็คือ พวกเขาพวกมันอะไรพวกนี้นะครับนะอันนี้ก็ต่อท้ายเหมือนกันเลยง่ายๆนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะเอามาฝากอีกคำหนึ่งครับว่าจานเมินนะจานเมินนะครับแปลว่าพวกเรานะครับ เป็นคำที่ เอ่อตอนต้องบอกว่าตอนที่เรียนตำราในห้องเนี่ยจะไม่เคยเจอคำนี้จะไม่ค่อยได้เจอนะผมตอนผมเรียนนะไม่เจอ แต่พอไปใช้ชีวิตอยู่ที่จีนน่ะได้ยินเขาพูดคำนี้บ่อยมาก ใช้คำว่าจานจานเมินเงี้ยหมายถึงพวกเราเนี่ยคนจีนพูดบ่อยโดยเฉพาะคนจีนทางเหนือครับ ตอนที่อยู่ทางใต้ทางไหหลำเนี่ยยังไม่ค่อยเจอคำนี้เท่าไหร่ แต่เวลาดูหนังเนี่ยก็จะได้ยินบ้าง แต่พอไปอยู่ที่ปักกิ่งที่ทางเหนือเนี่ยเขาจะใช้ว่าจานเมินเนี่ยบ่อยมากหมายถึงพวกเรา โดยโดยประสบการณ์เนี่ยนัยยะมันเหมือนกับว่ามันจะเป็นการสนิทสนมมากกว่าอะไรเงี้ยมันจะดูแบบกันเองมากกว่าคำว่าหว่อเหมือนนะครับ แต่อันนี้ก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้เป็นคำตอบแบบชัดเจนทางวิชาการนะครับ อันนี้จากประสบการณ์เนาะ อย่างที่บอกครับภาษาจีนเนี่ยผมนี่เอาไปใช้แบบเฮเฮฮาฮานะหนุกหนานหนุกหนานนะครับ ก็คือเรียนจีนอย่างสนุกใช้ชีวิตอยู่ในเมืองจีนให้สนุกหรือว่าอยู่เมืองไทยแล้วคุยกับเพื่อนคนจีนให้สนุกสนานนะครับ แต่ถ้าคุณคิดว่าคุณจะเรียนภาษาจีนอย่างจริงจังนะ อาจจะไปเป็นครูบาอาจารย์หรือจะใช้ในวิชาชีพแบบจริงจังเนี่ยก็ต้องเน้นเลยนะว่าต้องไปหาครูบาอาจารย์นะหาคุณครูมาสอนให้ชัดเจน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องพินอินนะครับขอเน้นเหมือนเดิมนะพินอินเป็นพื้นฐานที่สำคัญมากๆ แต่ว่าที่ทำคลิปมาแบ่งปันกันก็ หวังว่าจะเป็นประโยชน์แหละแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจนะครับ แต่ว่าถ้าจะเอาไป reference เนี่ยก็ก็ขอสงวนสิทธิ์ไว้นิดนึงนะอาจจะเป็น reference ที่ยังไม่ยังไม่มีคุณภาพดีพอสักเท่าไหร่ <laughs> นะครับ ก็ หวังว่าคลิปที่ทำจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกๆคนนะครับ เพราะฉะนั้นเรามาปิดท้ายคลิปกันดีกว่าเนาะกับคำอะไรนะสรรพนามเนาะบุรุษสรรพนามนะครับ ก็มีคำว่า我你您他นะครับแล้วก็มี我们你们他们แล้วก็咱们นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวถ้าเจอคลิปอะไรดีๆหรือว่ามีแรงบันดาลใจอะไรดีๆก็จะเอามาฝากกันอีกนะครับขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามนะครับขอบคุณมากๆเลยเป็นเพื่อนกันมาหลายคลิปแล้วเนาะแล้วก็ตอนนี้ที่ช่องของผมนะมี แบ่งหลายอย่างมากนอกจากเรียนจีนจากเพลงแล้วนะมีเรียนจีนจริงจังมีมาอ่านหนังสือกันเถอะแล้วก็มีเรื่อยเปื่อยพาไปชิมขนมนะครับยังไงฝากติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณทุกๆคนอีกครั้งที่ติดตามขอบคุณที่เป็นเพื่อนกันมานะครับขอบคุณที่เป็นแรงเชียร์แรงใจแล้วก็นะครับก็หวังว่าจะได้ เข้ามาฟังแล้วก็ได้รับคลื่นความสุขที่ผมอยากจะแบ่งปันให้นะครับแล้วก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพกายสุขภาพใจแข็งแรงฝ่าฟันพ้นวิกฤตโควิดครั้งนี้ไปให้ได้พ้นวิกฤตไปด้วยกันนะครับเป็น กำลังใจให้กันและกันนะครับแบ่งปันความสุขให้กันและกันขอบคุณมากๆสวัสดีครับ